เซ็ต combo ที่คุ้มสุดในตอนนี้แล้วครับแลกแบตได้อีกก้อนหนึ่งด้วย คุ้มจริงไม่อยากให้พลาดครับเซตนี้ครับเซตเดียวจบครบทั้งงานเจาะงานขันนะครับที่สำคัญเซตนี้แลกแบตเตอรี่ สี่ แอมป์ลูกละ สองพัน ฟรีได้อีก หนึ่ง ก้อนครับในเซตเนี่ยประกอบด้วยไขควงกระแทกไร้สาย GDR สิบแปด วี สองหนึ่งห้า มาพร้อมกับสว่านกระแทกไร้สายครับ GSB หนึ่งแปดห้า ไอ นะครับในชุดเนี่ยมีที่เหน็บเอวมาให้ด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สอง แอมป์ สอง ก้อนนะครับมาพร้อมแท่นชาร์จนะครับมาพร้อมในกล่องแบบนี้เลย แต่ว่าเมื่อท่านนะครับนำเครื่องนะครับไปลงทะเบียนในแอป Bosch Be Connected นะครับแล้วท่านจะได้ สองร้อย คะแนนโปรมิกนะครับนำไปแลกแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สี่ แอมป์นะครับลูกละ สองพัน บาทได้ฟรี หนึ่ง ก้อนนะครับส่งไปถึงที่บ้านท่านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวเครื่องต่อนะครับว่ามีอะไรกันบ้างไปสว่านไขควงกระแทกไร้สายครับ GDR สิบแปด วี สองหนึ่งห้า นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับแรงบิดถึง สองร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับนี่มอเตอร์เป็น brushless เรียบร้อยแล้วนะหัวจับหนึ่งทับสี่นะครับหรือว่า สอง หุ่นนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน auto driving ช่วยขันสกรูให้ด้วยนะครับทั้งแบบไม้และแบบเด็กเลยนะครับนี่สังเกตอยู่ตรงนี้ด้านล่างนี่นะครับระบบนี้นะครับจะช่วยลดความเร็วรอบนะครับและหยุดการทำงานเมื่อเกิดแรงบิดที่เปลี่ยนไปนะเครื่องจะสั่ง shut off ทันทีนะครับตัวนี้สามารถปรับ speed ได้ สอง ระบบนะครับระดับแรกนะครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับที่แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับระดับที่สองนะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อย รอบครับที่ สองร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับตัวนี้ไฟ แอล อี ดี ให้ถึง สาม จุดเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับตัว body นะครับกระทัดรัดนะครับด้ามจับยางนะครับช่วยให้จับกระชับมือด้วยนะครับมีลูกยางตรงนี้ครับไว้รองเวลาการลื่นด้วยนะครับนี่สว่านกระแทกไร้สายครับ GSB หนึ่งแปดห้า ไอ นะครับตัวนี้อยู่ในเซ็ตนะครับมีแรงบิดถึง ห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเป็นมอเตอร์ brushless เรียบร้อยแล้วนะครับทำงานได้ สาม ระบบครับเจาะขันกระแทกนะครับปรับแรงบิดได้ ยี่สิบ ระดับนะครับนี่มี สอง เกียร์ครับเกียร์แรกทำงานอยู่ที่ความเร็วรอบ ห้าร้อย รอบครับเกียร์ สอง อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบนะครับหัวจับดอกเขาเป็นเหล็กเรียบร้อยนะครับตัวนี้ปรับเดินหน้าถอยหลังตรงนี้นะครับนี่ไฟ แอล อี ดี ของเขาครับอยู่ตรงนี้นะครับด้ามจับยางครับซ้อนร่องนะครับทำให้จับกระชับมือด้วยนะครับสองตัวนี้ครับเป็นเซ็ต combo ที่คุ้มสุดในตอนนี้แล้วครับไปหาจัดกันได้เลยครับผมแนะนำเลยนะครับแลกแบตได้อีกก้อนหนึ่งด้วย